พี่น้องบอสแพรวบอสซันพี่น้องจ๋าบอสแพรวแล้วก็โพสต์แคปชั่นกินใจมากพี่น้องจ๋าพอโตขึ้น เลยรู้ว่าการใจเย็นและมีสติเป็นเสน่ห์ที่หาได้ยากแม่นอีหลีพี่น้องจ๋าการใจเย็นและมีสติเป็นสิ่งที่หาได้ยากแม่นอีหลีคือแบบ คือเราเก่งอีหลีเราเฮ็ดได้คักอีหลีพี่น้องเราเงียบแล้วเราก็ สิเฮ็ดก็คือเฮ็ดเลยบ่เว้าบ่ประกาศคือแบบเก่งมากๆเลยพี่น้องจ๋าบอสแพรวพราวนี่คือสุดยอดเลยพี่น้อง หายากเด้ผู้สิเงียบได้แล้วอั่น ถ้าสิเฮ็ดก็คือเฮ็ดเลยนั่นแหมโอ้ยสุดยอดถึงเก่งถึงแกร่ง สุดยอดคักอีหลีพี่น้องจ๋าโอ้ยสวยหล่อน่ารักที่สุดเลย สุดยอดเลยค่ะ สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลย ทั้งสวยทั้งหล่อเป็นคู่ที่เหมาะสมจับมือกันให้แน่นๆนะคะ เดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมุ่งมั่นจริงๆค่ะ สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลย ใช่ค่ะ ถูกต้องที่สุด ปล่อยวางแล้วมันจะผ่านไป อย่าตอบโต้ทุกคำพูดที่เป็นขยะจากปากคนสติ ค่ะหลายสิ่งอย่างเราควบคุมไม่ได้ถูกต้องที่สุดค่ะแม่นอีหลีพี่น้องจ๋าพวกที่มาชอบคอมเมนต์ว่าเพิ่น บ่ต้องไปสนใจเพราะว่าคนฮักเพิ่นหลายกว่าคนซังเดี๋ยวนี้คนก็เปลี่ยนทางเข้ามาทางอั่นบอสแพรวหลายแล้วเพราะฉะนั้นสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้ สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลย คนเข้มแข็งคนดี มีแต่แนวคุ้มครองสุดยอดมากจริงๆ บางคนก็ขยันตามแซะแม่นอีหลีพี่น้องจักสิมาแซะเพิ่นเฮ็ดหยัง เงือดหลาย ไปเบิ่งในพื้นที่ของเจ้าของ อันคนที่เจ้าของมักพู้นแหมเงือดๆ ไปเบิ่งคนที่พวกเจ้ามักพู้นน่ะเงือดสมองแท้เหออุ้ยเงือดหลาย อ่านคอมเมนต์ต่อก่อนพี่น้องซังว่าศูนย์ใจหายเว้ย สวยหล่อเหมาะสมกันจริงๆ ขอให้เป็นคู่บุญคู่บารมีตลอดชีวิตนะคะ ลูกๆรัก มากค่ะ น้องแพรวน้องซัน ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง เฮงๆ ปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ มีแล้วขอให้มีความสุขมากหน้ามากนะคะ บอสแพรวบอสซันน่ารักที่สุดเลย สวยหล่อแม่นพี่น้องถึงสวยถึงหล่อเบิ่งจั่งใดก็สวยงามคนเพิ่นหล่อเพิ่นสวยใส่ชุดใดเพิ่นก็ดูดี คู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีเฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ น่ารักที่สุดเลย โตขึ้นจะรู้ว่าสิ่งที่มีค่ามากที่สุดคือเวลาพอมันผ่านไปแล้วเรา จะไม่สามารถเรียกอะไรกลับคืนมาได้ สิ่งที่ผ่านมาแล้วปล่อยให้มันผ่านไป เริ่ม ต้นตั้งสติในการใช้ชีวิตใหม่เอาอดีตมาเป็นบทเรียนแม่นอีหลีหั่นล่ะพี่น้องจ้า นี่ก็เป็นกำลังใจให้บอสแพรวบอสซันมีความสุขมากๆเฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย